ตอนนี้ช่องของเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch ch วันนี้เราก็อยู่ในเกม fifamobile 21 กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับการอัปเดตกิจกรรม Preseason freeze นะครับ ก็ตอนนี้ก็ทาง อี เอ นะครับก็ได้อัปเดตแล้วก็ Twitter ลงมาแล้วนะครับ ว่าสำหรับนักเตะหรือของรางวัลที่จะอยู่ในกิจกรรม Preseason freeze มีใครบ้างนะครับ ก็เป็นตามรูปนี้เลยนะครับสำหรับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ก็เป็นเลวานดอฟสกี้นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นโทนี่โครสนะครับ หนึ่งร้อยสิบหก ก็มีเอ็มบัปเป้แล้วก็ฮุมเมลนะครับ แล้ว หนึ่งร้อยสิบสาม ก็มีเบนเยเดอร์กับซีเยกนะครับ แล้วก็ยังมี แอล เอ็ม นะครับ เป็นรัตฟอร์ดนะครับ แล้วก็ อีเดอร์มิเลเตานะครับ ส่วน หนึ่งร้อยสิบสอง ก็ยังมีกุนโดกัน แล้วก็ซิลินสกี้นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก็มีแซงแมสซิแมนกับฟาเบนสกี้นะครับ แล้วก็ส่วนของอีกอันหนึงก็จะเป็นตัวของ Now and Later ก็อัปเดตกันเข้ามาแล้วเช่นกันนะครับ ว่าจะมีใครบ้างนะครับสำหรับ Now and Later นะครับ ก็จะเป็นนักเตะที่จะสามารถเอาไปเล่นในซีซั่นหน้าได้นะครับ ก็ โอ วี อาร์ ก็จะไม่เป็นตามนี้นะครับ เดี๋ยวพอไปซีซั่นหน้ามันก็จะ drop โอ วี อาร์ ลงนะครับสำหรับ Now and Later นะครับ ก็จะเป็นนักเตะที่จะสามารถเอาไปเล่นในซีซั่นหน้านะครับ แต่ว่าไอคอนคงไปไม่ได้นะครับสำหรับ Now and Later ก็จะมีไอคอนเป็นของรางวัลก็จะเป็น ดิดิเย่ ด็อกบาใน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ไม่สามารถเอาไปได้นะครับ ส่วนที่เอาไปได้ก็จะเป็นนักเตะ โอ วี อาร์ ปกตินะครับ ก็คนแรกก็จะเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับในตำแหน่ง เอ ที ก็เป็นฮาแลนด์นะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด ก็เป็นเอนดูโรเบสันนะครับ จาก อาร์ แอล บี จากลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก็เป็นกาเลตเบลนะครับ ส่วน หนึ่งร้อยสิบหก ก็เป็นคิมเบมเป้นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ก็เป็นกิแลนทิปเปียนะส่วน หนึ่งร้อยสิบห้า อีกตัวนะครับ ก็เป็น ฮาฟาเอลเลอานะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า อีกตัวก็เป็นบาเรล่านะครับ แล้วก็มี หนึ่งร้อยสิบห้า อีกตัวก็เป็นจอห์นสโตนนะครับ จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วน หนึ่งร้อยสิบ อีกตัวก็เป็นเดลี่แอนลี่นะครับ ตอนนี้ก็มาอัปเดตแล้วนะครับสำหรับของรางวัลในตัว Pre-Season Freeze แล้วก็ตัว Now and Later นะครับ ก็เดี๋ยวส่วนกิจกรรมนะครับ คืนวันพฤหัสเราก็จะเจอกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามอยู่นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ